สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ วันนี้เราจะมาไร้สาระกันเรื่องของ Zippo บ้างเออ Zippo Zippo เป็นไฟแช็กน้ำมันนะครับ ไฟแช็กน้ำมันที่ผลิตในประเทศอเมริกา นะเราพูดถึงแค่ไฟแช็กน้ำมันผลิตในประเทศอเมริกานะครับ ไฟแช็กตัวนี้ มันมีคุณสมบัติของมันก็คือสามารถเป็นอะไรอะกันลมได้เออ เฮ้ยมันกันลมได้จริงป่ะวะนะครับ อันนี้มันเป็น performance clip นะเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ครับ ทางร้านก็มีสินค้าจำหน่าย แต่ว่าวันนี้เราก็มาทำให้ดูว่า ไฟแช็ก Zippo มันกันลมไหม มันกันลมได้ยังไง แล้วมันกันได้ขนาดไหน นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันวันนี้ผมก็ ทำวิดีโอคลิปสนุกๆมาให้ดูนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ จุดไฟแช็กขึ้นมา พอไฟมันติด ลุกเยอะๆเนี่ยนะครับ แล้วผมก็เป่า เป่าแรงๆนะ มันก็ดับนะครับ แต่ถ้าผมสะบัดสะบัดโดนลมแบบปลิวๆลมธรรมชาติที่ไม่ได้แรงมาก มันก็ยังคงติดอยู่ครับ เห็นไหม แล้วก็เป่าแล้วมันก็ดับ มันติดได้ยังไงอ่ะ สังเกตที่ตัวไฟแช็กไหม มันจะมีรูอยู่ตรงคอมันจะมีรูเยอะๆนะครับ การที่ไฟติดต้องใช้ของสามอย่างนะครับเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมไฟ หนึ่ง ต้องใช้ความร้อนครับ ความร้อน เกิดจาก ไอ้ฟลินต์นั่นแหละครับ ที่เกิดจากเหล็กไปขูดเตะไฟมันขึ้นมาครับ เกิดเป็นความร้อน ต้องใช้น้ำมันนะฮะ น้ำมันก็คือไอระเหยของน้ำมันที่ขึ้นมาตามไส้ของมันนั่นแหละครับ ถ้าตอนเราเติมน้ำมันเยอะๆนะครับ เติมน้ำมันเยอะๆ น้ำมันมันจะชุ่มไส้ ไฟมันจะลุกเยอะครับ เหมือนตอนที่ผมจุดครั้งแรกนั่นคือน้ำมันมันชุ่มไส้เลยฮะ เราเติมน้ำมันไปใหม่ๆเลยครับ นี่ผมจุดเล่นไปเลยนะ ไฟน้ำมันมันเยอะมันก็ท่วมขึ้นมานะครับ และสิ่งที่สามที่มันต้องใช้ก็คืออากาศ ออกซิเจน ในอากาศมีออกซิเจนอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด หนึ่ง เจ็ดสิบแปด ก็คือไนโตรเจนไม่ได้ใช้อะไร ในกระบวนการเผาไหม้เราก็ต้องใช้ออกซิเจนขึ้นมานะครับ ทีนี้ Zippo เขาก็เลยคิดค้นมาว่า เฮ้ย ถ้าเราต้องการให้ windproof ล่ะทำยังไง เขาก็เลยไปเจาะรูครับ สังเกตตรงคอมันอาจจะมีรูอยู่เยอะๆครับ รูตรงนั้นแหละ ช่วยทำให้ เติมออกซิเจนเข้าไปได้มากขึ้น ถ้ามันมีลมมาทิศทางไหน ก็ยังมีออกซิเจนอยู่ครับ ออกซิเจนเข้าได้ทั้งรูด้านข้างและด้านบน แต่ถ้าเราเอามือไปอุดที่รูด้านข้าง แป๊บเดียวมันก็ดับครับ ที่มันติดอยู่ได้เนี่ยก็เพราะมันมีออกซิเจนมาเติมรอบๆรอบๆไอกระบวนการของมันครับเยอะๆมีลมข้างบนก็ยังมีออกซิเจนเติมด้านข้างก็ยังสู้ไฟอยู่ยังมียังมีอากาศป้อนอยู่ข้างล่างก็ยังมี เขาเรียกอะไรมีน้ำมันป้อนอยู่ข้างล่างมันก็ยังสู้ไฟอยู่ครับความร้อนมันก็ยังคงเลี้ยงเอาไว้อยู่ มันก็เลยทำให้ Zippo เป็นไฟแช็กที่ทนไฟได้ระดับหนึ่ง นะแต่ถ้าเราสังเกตว่าถ้าเราเป่าแรงๆมันก็ดับ นะครับอ่ะลองมาดูคลิปที่สองดูนะครับผมทำเล่นไปเรื่อยนะสนุกสนุกกันนะครับ ทุกอย่างมันต้องมีข้อจำกัดของมัน อ่านี่ผมจุดบริเวณนี้มีลมนิดๆหน่อยๆนะครับมีลมนิดหน่อย ผมก็จุดแล้วก็วางเอาไว้ ผมลองพาไปข้างในดูสังเกตนี่มันจะริบหรี่ริบหรี่แล้ว นะครับนี่นี่คือบริเวณที่ลมน้อยกว่าไฟมันก็จะตั้งขึ้นนะครับ เนี่ยมันก็จะไหม้ตามไอระเหยที่มันขึ้นมาถ้าไอระเหยมันเยอะมันก็จะยิ่งไหม้ได้นานครับแต่ถ้าไอระเหยมันน้อย ไฟมันก็จะเริ่มลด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 ลงมาผมก็เป่าปุ๊บให้มันดับ ประมาณนี้ครับมันทนกับลมได้ประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับตรงนี้คือคลิปต่อมาคือพื้นที่ลมแรง นี่คือพื้นที่ลมแรงนะครับข้างบนนี่เป็นแอร์เลย เป็นลมจากแอร์พัดลงมาเลยผมไม่ได้เปิดพัดลมข้างหลังนะ เปิดกดปุ๊บ นี่แช็คยังไม่ค่อยติดเลยถ้าจุดบริเวณเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมมันยืนเอียงเลยนั่นคือลมครับลมที่มันตีเข้ามาฮะถ้ามันแรงมากเกินไปเดี๋ยวมันก็ดับครับ น่าดับไปแล้ว ลมตรงนี้แรงครับแล้วก็เย็นด้วย นะ ถ้าเราเอาไฟแช็กที่เป็นไฟแช็กแก๊สมาจุดตรงนี้ไม่ติดติดยากมากครับ อืม มันก็ทำงานได้ของมันระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่ ติดแล้วแบบไม่ดับเลยอะไรเงี้ยมันดับได้ จะได้เข้าใจถูกกันจะได้เข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตรงตามที่คุยมันได้ระดับหนึ่งครับ จริงๆแหละทีแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะมันมันติดไฟมันดับขนาดไหนวะมันก็ได้ประมาณนี้ฮะสิ่งที่มนุษย์คิดค้นมาไฟแช็ก Zippo เป็นไฟแช็กน้ำมันนะครับ ใช้การระเหยของน้ำมันกับความร้อนแล้วก็อากาศ ในการเผาไหม้มัน เท่านั้นเองนะครับ อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นในบริเวณที่มีลมที่ที่อ่อนกว่าเมื่อกี้ครับสังเกตจากการเต้นของไฟลมก็ตีไปตีมามันพยายามสู้อยู่เห็นไหมมันจะเติมอากาศเข้าไปในรูข้างๆของมันนะครับผมจะเปิดพัดลมสู้เพิ่มมันอีกเพื่อดับไฟมันนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเป็นรบกวนมันเยอะๆแล้วครับมันชักชักจะไม่ไหวแล้วฮะ ชักจะไม่ไหวแล้วก็ดับไปในที่สุดนะครับ ทำการทดลองง่ายๆครับ เพื่อบอกให้เพื่อนว่านี่แหละ windproof มัน proof ได้ประมาณนี้แหละ จุดที่ริมทะเลได้ไหมริมชายหาดได้ไหมไม่ไหวครับ ผมไปลองมาแล้ว แต่เผอิญอาจจะไม่ทำไว้นานแล้วครับ ไม่ไม่ได้เอามาลงให้เพื่อนดู ไม่ไหวครับ ถ้าจุดริมทะเลนี่ต้องเอามือป้องเลยฮะลมทะเลมันแรงมากครับ ไม่ไหว นะ นี่ก็สรุปกันไปแล้วว่าไฟแช็ก Zippo ทำได้ประมาณนี้ และที่ร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับ ถ้าสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาทางผมนะครับ ก็นำเสนอกันอาจจะคุยผ่านทางไลน์หรืออะไรก็ว่าไปเพราะว่า ไลน์มันมีเยอะครับ มี สอง ตู้ก็เกือบเกือบสองร้อย ชิ้นนะฮะ ขายไปขายมาก็จะมีเติมมามั่งบางช่วงมีเยอะมีน้อย แล้วแต่ครับผม ถ้าติดต่อเข้ามาทาง YouTube ก็จะมีส่วนลดให้นะครับ เพราะว่าต้นทุนในการขายของทาง YouTube ของผมมันต่ำกว่าที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็เอามาเป็นส่วนลดให้ลูกค้าไปก็แล้วกัน แต่ต้องติดต่อเข้ามาทาง YouTube เท่านั้นนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ